ตรวจสอบกำลังพลก่อนออกโดยใช้ ตรวจสอบแผนการบรรทุก นะครับแผนการบรรทุก แผนการบรรทุก อะไรบ้าง แผนการบรรทุกให้ไปดูข้อ 4.9 ในเอกสารแนะนำนะครับ กรรมการก็จะดูว่า ผู้บังคับหน่วยเนี่ย นะครับใช้ ให้ตรวจแผนการบรรทุกไหม ครับหรือบางทีกรรมการอาจจะสุ่มตรวจนะครับ ตรวจ อาวุธการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ การซักซ้อมการปฏิบัตินะครับต่างๆ นะครับใครบริหารได้เวลาได้ดี นะครับใครบริหารเวลาได้ดีนะครับ
เน้นย้ำตรวจสอบ
ก็คะแนนดีนะครับอยู่ที่การบริหารเวลาของผู้บังคับ
สิ่งของการบรรทุก ทุกอย่าง
หน่วยหรือหัวหน้าชุด นะครับ
ตามหัวข้อในคำแนะนำ
ต่อไปนะครับ
การแต่งกายเน้นการพรางหน้า
เมื่อ การปฏิบัตินะออกคำสั่งยุทธการเสร็จเรียบร้อยปฏิบัติ ระเบียบการหน่วยเรียบร้อยแล้ว นะครับ หน่วยจะต้องเคลื่อนย้าย นะครับเคลื่อนย้าย ออกจากที่รวมพล นะครับที่รวมพลเพื่อไปตำบลขึ้นรถนะครับในขั้นตอนที่3ก็คือจากที่รวมพลไปตำบลขึ้นรถ นะครับ หน่วยก็ นะครับรายงานต่อออกง่ายๆนะครับแล้วเคลื่อนย้ายไปตำบลขึ้นรถนะครับตามพิกัดที่ให้ไว้ในคำสั่งยุทธการ
การเคลื่อนย้ายหน่วยต้องรายงานตลอด
ขึ้นรถ
ทุกภารกิจ
เพื่อปฏิบัติภารกิจ
ทุกเวลาที่มีการเคลื่อนย้าย
ลาดตระเวนหาข่าว นะครับต้องมาขึ้นรถนะเดินทางประมาณ 40 30 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็ ไปยังตำบลลงรถของนะเพื่อวิทยาข่าวของ ภารกิจที่2นะครับ ในขั้นตอนนี้ใครสงสัยอะไรไหมครับ สอบถาม
จะเคลื่อนย้ายด้วยครับ
ครับ
ยานยนต์ ประมาณ 20-30 กิโล
อย่างน้อย 4 นาย
การไปรับคำสั่งยุทธการอย่างน้อย 4 นาย
หรือหน่วยจะจัดไป3 นายก็ได้ก็แล้วแต่นะ เอาความเหมาะสม
อย่างน้อย 4 นาย
นะครับ ใครสงสัยถามได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ไปทางเดียวไปเดี๋ยวฝนตก
รูปแบบ การไปตรวจไปเข้าที่ลำพลนี้เหมือนกันทุกภารกิจเลยครับ
รูปแบบไปตรวจ การเข้าที่รวมพล ทุกภารกิจไหม
อาจารย์ได้ตกลงกันมาอย่างครับว่าให้มาแบบนี้ได้3 คนได้2 คนได้
คือหน่วยอ่ะ นะครับหน่วยอ่ะ มันต้อง คือมันไม่ใช่รูปแบบตายตัวครับแต่ถ้าไปคิดว่าแบบนี้ตายตัวมันไม่ได้ครับหน่วยมันฝึกมาไม่เหมือนกันนะครับ ครับแต่ละหน่วยก็ใช้ระเบียบปฏิบัติของตัวเอง
รูปแบบการปฏิบัติให้อิสระของหน่วย
แต่ บางหน่วยมีเทคนิค ที่
ของแต่ละหน่วยปฏิบัติไม่เหมือนกัน
ดีกว่าบางหน่วย เขาฝึกมาไปเรียนรู้อย่างนี้มาเรียนรู้อย่างนี้มามันก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นแค่รูปแบบพื้นฐานที่เราดูเฉยๆนะครับแต่หากมีเทคนิคเพิ่มเติมก็สามารถใช้ได้ครับ ครับ เหนื่อยไหนตายไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ